การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน 9 วินาที วัตถุประสงค์ เพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า และส่งเสริมสุขภาพเพื่อป้องกันการเกิดโรค เสียงดนตรีจะทำให้ผู้ฝึกผ่อนคลายและมีสมาธิในการฝึกเพิ่มขึ้น การฝึกหายใจท่ายืนมีตั้งแต่ 6 7 8 วินาทีไปเรื่อยๆ จนถึง 20 วินาที การเตรียมตัว ผู้ฝึกยืนพิงฝาผนังเรียบในท่าพักตามสบาย โดยให้เท้าห่างกันเท่ากับความกว้างของสะโพก และห่างจากผนังเล็กน้อย ปลายเท้าแยกจากกัน มือข้างขวาวางกลางหน้าอก บริเวณใต้ลิ้นปี่ หรือตำแหน่งใต้ราวนม ประมาณ 2 นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่พองขึ้น มือข้างซ้ายวางข้างลำตัวตามสบาย การฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน 9 วินาที ข้อพึงปฏิบัติ ดื่มน้ำ1แก้วก่อนฝึก การฝึกหายใจท่ายืน เป็นการฝึกเพื่อเพิ่มปริมาณลมหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าในท่ายืน โดยให้ผู้ฝึกหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกขาข้างขวาขณะที่เข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆ มากที่สุด จนกระทั่งขาขวาทำมุมกับฝาผนังประมาณ 30 องศา ขณะหายใจเข้าเป็นเวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที ขณะที่ยกขาข้างขวา เกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ มือข้างขวาที่วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้อง ขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ 9 วินาที ยกนิ้วชี้มือข้างซ้ายมาวางหน้าปากเพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆ ลดระดับขาขวาและข้อเท้าให้ผ่อนคลายลงช้าๆ มือขวาวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของท้องที่ยุบลงขณะหายใจออกช้าๆ 9 วินาที จนกระทั่งลดระดับขาขวาลงมาอยู่ในท่าพัก หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถือเป็นการฝึกหายใจและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า 1 รอบ การหายใจรอบต่อไป สลับเป็นยกขาข้างซ้ายขึ้น มือข้างซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ประมาณ 2 นิ้วมือ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่พองขึ้น มือขวาวางข้างลำตัวตามสบาย หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ท้องค่อยๆพองขึ้น ยกขาข้างซ้ายขณะที่เข่าเหยียดตรง และข้อเท้ากระดกขึ้นช้าๆมากที่สุด จนกระทั่งขาซ้ายทำมุมกับฝาผนังประมาณ 30 องศา ขณะหายใจเข้าเป็นเวลา 5 วินาที 1 2 3 4 5 กลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที ขณะที่ยกขาซ้ายเกร็งข้อเข่าให้เหยียดตรง และกระดกข้อเท้าค้างไว้ ให้ขาซ้ายทำมุมกับผนังประมาณ 30 องศา โดยยกค้างไว้ในท่านี้ มือข้างซ้าย วางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ สัมผัสถึงการคงที่ของท้องขณะกลั้นลมหายใจไว้ 5 วินาที 1 2 3 4 5 ผ่อนลมหายใจออกทางปากช้าๆ 9 วินาที ยกนิ้วชี้มือขวามาวางหน้าปาก เพื่อสัมผัสกระแสลมที่ออกจากปากช้าๆ พร้อมกับค่อยๆ ลดระดับขาซ้ายและข้อเท้าที่กระดกไว้ ผ่อนคลายลงช้าๆ มือซ้ายวางกลางหน้าอกบริเวณใต้ลิ้นปี่ เพื่อสัมผัสถึงการเคลื่อนไหวของช่องท้องที่ยุบลง ขณะหายใจออกช้าๆ จนกระทั่งขาลดระดับลงมาอยู่ในท่าพัก เป็นเวลา 9 วินาที หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถือเป็นการฝึกหายใจเพื่อเพิ่มปริมาณลมและเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่าอีกหนึ่งรอบ การหายใจรอบที่ 1 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 2 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 3 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 4 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 5 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 6 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 7 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 8 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 9 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 10 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 11 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 12 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 13 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 14 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 15 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 16 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 17 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 18 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 19 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยนสลับมือและขา การหายใจรอบที่ 20 หายใจเข้า 1 2 3 4 5 กลั้นหายใจ 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก่อนจะจบการฝึกในช่วงเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นลมหายใจไว้ แล้วลากเสียงสระเพื่อประเมินการฝึกลมหายใจ โดยการหายใจเข้าลึกที่สุดช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง R บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ ให้หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อู
อู
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ หายใจเข้าลึกที่สุด ช้าๆ กลั้นหายใจแล้วลากเสียง อี
อี
บันทึกเวลาที่สามารถออกเสียงได้ยาวที่สุดลงในแบบบันทึกการฝึกหายใจ จบการฝึกหายใจและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อเข่า ท่ายืน 9 วินาที ดื่มน้ำ1แก้วหลังการฝึก